โปรดเมตตาอนุเคราะห์แสดงพระธรรมเทศนาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับฟังด้วยเถิด
นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และขอความนอบน้อมจงมีแด่พระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย วันนี้โยมอาจจะบางๆตาไปบ้าง เพราะฝนตกพรำๆช่วงนี้สถานการณ์ นะ เหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ นะน้ำ ฝนตกโยมหลายที่หลายแห่งน้ำท่วม ของเราอยู่ภาคกลางก็จะรับน้ำจากทางภาคเหนือ แต่มาติดตามข่าวโยมตอนนี้เขา ปักธงแดงแล้วนะ โยมเตือนภัยระดับสูง นะบางเลนเนี่ยโยมที่สะพานต่างๆขึ้นธงแล้วว่าปริมาณน้ำนี้ มาแล้วมันเพิ่มขึ้นเนี่ยโยมเพิ่มขึ้นกะว่าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเพราะต้องรอรับน้ำจากทางภาคเหนือ ทีนี้วันนี้อาตมาก็จะมาปรบเรื่องน้ำ บ้านใครน้ำท่วมแล้วบ้างโยม ก็ท่วมยัง
ขอกั้นไว้
กันให้แล้วนะก็โชคดีไป ธรรมดาน้ำเนี่ยโยมที่เราใช้สอยดื่มกินบริโภคเนี่ยถือว่ามีความสำคัญสำหรับชีวิตของเรามาก ขาดไม่ได้นะแต่ถ้ามันเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะมันต้องรู้จัก ใช้ฉะนั้นเราต้องรู้จักสภาพของน้ำให้ชัดเจนก่อน ธรรมดาน้ำเนี่ยโยมจะมีความเย็นชื้นนะชุ่มฉ่ำ สามารถที่จะดับความร้อน นะถ้าเปรียบเทียบธรรมะก็เหมือนกับเมตตา หรือน้ำจิตน้ำใจนะคนเราถ้าเกิดมาแล้วไม่มีน้ำใจไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บุคคลนั้นก็จะลำบากจะไปไหนก็จะไม่มีหมู่คณะคอยช่วยเหลือนะหรือเดือดร้อนไปก็ไม่สามารถจะไปพึ่งพาอาศัยใครได้เพราะตัวเองไม่มีน้ำใจกับผู้อื่นแต่คนตรงกันข้ามคนที่มีน้ำจิตน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนต่างๆตัวเองจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คอยมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเราต้องฝึกนะโยมทำใจ ของเราให้เหมือนกับน้ำนะที่เย็นฉ่ำ นะเป็นที่ปรารถนาของคนทั่วๆไป และน้ำเนี่ยโยมตัดไม่ขาดนะเราลองไปตัดดูเดี๋ยวก็ประสานเหมือนกัน เหมือนความผูกพัน ในระหว่างของพ่อแม่กับลูกตัดไม่ขาดลูกจะให้เลวอย่างไร ทำผิดมาขนาดไหนถ้าเป็นคนอื่นก็เป็นไง โยม ถ้าเป็นคนอื่นโยมเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วนะหรือว่าแจ้งตำรวจจับ นะหรือบางทีก็จะทำร้ายทุบตีแต่ถ้าเป็นพ่อแม่เป็นลูกโยมผิดขนาดไหนก็แล้วแต่ทำชั่วมาขนาดไหนก็แล้วแต่นะพ่อแม่พร้อมยินดีที่จะให้อภัย นะฉะนั้นความเป็นพ่อแม่เป็นลูกหรือเป็นญาติพี่น้องอย่างเงี้ยโยมมันตัดไม่ขาด นะแม้จะทำไม่ดีก็จะเป็นญาติของเรานามสกุลเดียวกับเราหรือความเป็นศิษย์เป็นอาจารย์โยมอาจจะมาอยู่มาศึกษาด้วยกันเป็นศิษย์เป็นอาจารย์จบไปแล้วก็ยังระลึกนึกถึงก็เป็นครูบาอาจารย์ นึกถึงรักคำสอนวันนี้อาตมาก็ไปกับครูบาอาจารย์ที่อุทัยธานีท่านก็แนะนำหลายๆอย่าง นะฉะนั้นนี่คือลักษณะน้ำ และน้ำเนี่ยโยมมันจะรวมกัน ทุกสาย คือน้ำทั้งหมดเนี่ยโยมมันจะมารวมกันได้เข้ากันได้โยมเข้ากันได้ อย่างทางภาคเหนือโยมจะมีปิงวังยมน่าน ลงมาสู่เจ้าพระยาแล้วก็แยกมาเป็นท่าจีนนะโยมเราไม่รู้เลยว่าน้ำท่าจีนของเราเนี่ยมาจากแม่น้ำปิงหรือเปล่า มายมปิงวังยมน่านหรือเปล่าโยมแต่มันมารวมกันแล้วมันก็เป็นอันเดียวกันเป็นน้ำสายเดียวกัน นะฉะนั้น สิ่งนี้บ่งบอกว่าเรา นะเป็นมนุษย์ จะต้องมีความอะไรโยมความสามัคคีความช่วยเหลือ ความเป็นหนึ่งเดียวกันเราสังเกตดูอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราพร้อมใจทำนะอุปสรรคยากขนาดไหนมันก็ผ่านไปได้ นะถ้าเกิดเราทะเลาะเบาะแว้งกันโยมบ้านเมืองก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ได้ นะและอีกอย่างหนึ่งโยมน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปแปลงมันจะเปลี่ยนสภาพของมันตามสถานะที่มันไปอยู่ นึกไหมโยมน้ำใส่แก้วน้ำก็อยู่ในทรงของแก้ว ไปใส่ในขวดมันก็เป็นขวดนะแต่ไม่โยมแล้วแต่ว่าน้ำมันอยู่ในสถานะใด ทีนี้หมายความว่าอะไรโยมมันเป็นการปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับสภาพนั้นได้ นะเราก็เหมือนกันโยมมนุษย์เราเนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งบางคนอาจจะไม่ทราบ เราทุกคนสามารถที่จะพัฒนา ว่าโยมคำว่าพัฒนาคือ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป พระเจ้าจะพูดอยู่สุภาษิตมานำมาพูดบ่อยๆทันโตเสโถมนุเสสุ บรรดามนุษย์ทั้งหลายมนุษย์ที่พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เป็นคนประเสริฐ เราเป็นมนุษย์ในโยมใน ภูมิธรรมของเราเนี่ยเป็นปุถุชน เรายังมีกิเลสเรามีโอกาสผิดพลาดได้ แต่ถ้าเป็นบัณฑิตโยมรู้ตัวเองว่าผิดแล้วเนี่ยจะต้องแก้ไข โยมไม่ผิดซ้ำเติม เปรียบเหมือนน้ำโยมมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามความที่มันอยู่เราก็พัฒนาแก้ไข และอีกสำคัญอย่างหนึ่งโยมข้อสุดท้าย น้ำเนี่ยโยมมันจะไหลสู่ที่ต่ำ จากท้องฟ้าเป็นเมฆฝนนะ โยมก้อนทะมึมทึมเลยนะโยม นะแล้วก็ตกลงมาสู่เบื้องล่าง บางที่ก็ตกยอดเขา ก็ไหลจากภูเขาลงมาสู่ลำห้วย เข้าสู่หมู่ เข้าสู่คลอง นะอย่างเงี้ยโยมมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำถ้ามองถึงชีวิตของคนเราก็เหมือนกันโยมทุกชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็จะไหลลงไปสู่สุดท้ายโยมน้ำทุกหยดโยมถ้าไม่เกิดการใช้สอยแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลงไปสู่ทะเล ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันโยมสุดท้ายก็ไหลไปสู่ความตาย ไม่มีใครที่จะรอดพ้น ช่วงนี้โยมอาจจะได้ยินข่าวเรื่องความตายทีๆหนาๆมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะ วันก่อนอาตมาก็ได้ไป เผาศพพระโยมอาจารย์โกเมศวรถิ ก็อายุ58นะก็เป็นพระก็ตายนะ อาจจะเรียกว่ามรณภาพก็แล้วแต่แล้วลูกทุ่งกับพระก็ตาย นะพระไม่ใช่เป็นอมตะนะโยม ถึงเวลาก็ตายจะตายด้วย อายุไขของเขาก็แล้วแต่หรือว่าอุบัติเหตุก็แล้วแต่หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็แล้วแต่ถึงเวลาถึงที่มันก็ต้องตาย เมื่อวานอาตมาก็ไปฟังรดน้ำศพ แล้วก็ไปฟังพระสวดโยมที่มาเป็นเจ้าภาพ ลูกสาว ของคุณแม่สมพงษ์นะคุณ อุบลการโยมก็ประสบอุบัติเหตุ นะก็อายุ50กว่า58นะโยมก็ทำโยมก็เป็นดูจากที่ท่านแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นหญิงเก่ง ดูแลครอบครัวเป็นที่รักของคนในบ้าน นะแล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่องบุญกุศล นะจะไปทำบุญอยู่เป็นประจำหลายที่หลายแห่ง นะโยมช่วยบำรุงพุทธศาสนา นะโยม เป็นคนดีเป็นที่ยอมรับ โยม อันนี้หมายความว่าโยม ไม่ว่าคนดีหรือคนชั่ว โยม พญามัจจุราช ไม่เคยละเว้น โยม เหมือนกันถึงเวลาโยมพญามัจจุราชเอาไปหมด วันนี้โยมแม่ใหญ่บุญใช่ไหม โยม โยมแม่ใหญ่บุญอายุ102แล้วโยม คือท่านผ่านโลกผ่านร้อนมาร้อยเลยนะ103 103โยมอู้103นะถือว่าโยมสุดยอดเลยนะ ในตำบลของเรานี่ถือว่าได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วโยมก็ไปแล้วโยมก็ถึงคราวแล้วโยมหมายถึงว่าจะให้ยุยืนขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็ต้องไปจนถึงเวลาของเขา นะอยู่ไม่ได้ นะฉะนั้นยามที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจ ยังมีกำลังนะโยมยังมีสติปัญญายังมี โอกาสที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆให้แก่ชีวิตของเรา นะตามกำลังที่เราจะทำได้ นะไม่จำเป็นจะต้องทำบุญเป็นพันๆล้านเยอะ เราทำเข้าเนี้ยเราก็เรียกว่าธรรมานุธรรมะปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่กำลัง นะเรามีโอกาสช่วยเหลือกิจการงานแล้วก็เอาแรงของเราช่วย เรามีโอกาสมาก็ไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้ลงทุนอะไร นะโยมรักษาศีลของเราเราปฏิบัติอยู่ในกรอบศีลธรรม นะแล้วก็ไม่คิดร้ายกับใคร นะเนี่ยโยมเราก็ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองพัฒนาจิตใจของเราเอง เราก็ไม่รู้ว่าอายุเราจะอยู่ได้ยาวนานขนาดไหน โยม แต่เขาบอกว่าอายุของเรามันสั้น เพียงแค่ลมหายใจเข้าหายใจออก โยม หายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย หายใจออกแล้วไม่เข้าก็ตาย นะแค่นั้นแหละโยมไม่ต้องคิดอะไรมาก ฉะนั้นเรา ยังมีชีวิตอยู่ยังมีกำลังอยู่ ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อสังคมทำเลยไม่ต้องรอและไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นเขาจะว่าเราทำเอาหน้าอะไรเงี้ยโยม เอาก็เอาใครจะว่าไงก็ทำเราทำไว้ ใครไม่เห็น ใครไม่รู้เรารู้เทวดารู้ นะบุญกุศลโยมมันเป็นของที่ อยู่ในใจของแต่ละบุคคล คนทำเขามีความสุข ถ้าโยมมีความสุขโยมทำเลยสบายใจ นะแล้วก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับใครใครจะมามองอย่างไรคิดอย่างไรเรื่องของเขา ดูใจของเราแล้วเราทำอย่างเงี้ยจะมีความสุขใครจะว่าไงก็ช่างโยมเอาความสุขในใจของเราเป็นที่ตั้ง แล้วก็ขออนุโมทนากับกุศลศรัทธาของญาติโยมสาธุชน ด้วยอำนาจแห่งกุศลคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมให้สำเร็จสมหวังด้วยบุญกุศลที่ญาติโยมได้สร้างสมมาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
อายุโท ภาลาโท ทีโลวันนาโทปฏิภานาโทสุขาสาธาตาเมธาเวียสุขังโสอธิคาชาติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภานาโททีคายุยาสวะโหติยันทายาทัวปปะชติติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ